สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนสุขุสุขคนจ้า
ไปดีจ้าเอาน้ำ
สบายดีจะส่องเจกันเราพี่น้องจ้า
น้ำมาฝากจ้า
นำฝากทีมงานลกก้า
น้ำมาฝาก
น้ำยังไงเฮ้ย
<laughs> น้ำมันล่มจ้า
น้ำเขียว แล้วก็ตามด้วยขนมพี่น้องเอ้ย
ขนมพี่น้อง
ฝากเจคนสวยเนาะ
ฝากทีมงานเบิดทุกคน
จ้าผู้เสียงของเองเองพี่น้องเอ้ยซ้ำสีม่วน ตามผัวเจไปเด้อพี่น้องเด้อห้ามบ่ได้ลงได้จ้า
นั่นแหละ เอาจับนี่ จับ นะ ของมาฝากจ้า ฮะ
เอาตัวมีงา
ของมาฝาก
เจ๊เจ๊เจ๊
ของมาฝากจ้า
โอ้ย คนน่ะสอกรันหามมี
เอาขนม
เอา
มาสิฝาก
เอา เอาเอาผักงาม
งานขบวนนะ
ป้อนอันนี้ป้อนนะอื่นนะหันนั่นนั่นนั่น
เอา อืม อ่า อืม
ความสามารถพิเศษ
ของมาฝากน้ำ น้ำมันล่ม
ที่สมัครนะบัดนี้
ขอบใจด้วยเจ๊ก็เรา
ขอบใจจากอีเสี่ยว
ตามมาลกกานี่มาแรงจ้า
เบิ่งด้วยอีเสี่ยวเจ้อัมรากินผู้ก่อนละคำ
ซึ่งหลักเขาสวยเจ้า
อยากกินเคยพวกมึงอีเสี่ยว
นี่ตัวนี้นะแซ่บ
อื
ใส่อะนะ
ม
ใส่มะพร้าว
เออตัวในงานนะ
โอ้เราไม่ได้เจอกันตั้งนาน
ไม่เจอกันนานซึ้งจังเลย โอ้ย
จอย
ไม่ตายเป็นไม่ตาย
ไปแล้วเฮ้ย ลูกช้างงอนไปแล้ว
มันงอนนะฮะ
มันได้แหละ
ลูกช้างงอนเลย
อืม
อืมไปแล้ว
อืม
บ่มาหาเขา
อืมของเห็นเด้
เขาเสือกมาหาเขาเสือกสาว
อืม
ตามหามาตั้งนานพี่น้อง
อืม
เลิกกันมาหลายปีกลับเพิ่งเก่า
อีจอยอีจอย อีจอย ไปอีกได้คลิป
ไปเลย เอา มาไป โก้ มาลกกายังมือแรงพี่น้อง
ตอนแรกนั่งก็ว่า มาดำน้ำบัดนี้
ไปนะแม่ลูกไปเอา สวัสดีพี่น้องหรือเปล่า
ก็ไม่ลุกไม่ได้
มาตามหา
พี่น้องมาแม่พี่โตน้ำกันเจ้ากา
น้องไปตามหาแฟนเก่านี่เห็นแล้วพี่น้อง
ป้าบ้านทุ่ง
จ้าจอยงอน
บ่ได้เจอกันมาสักปีแล้วก็
โอ้นะหาปีแล้วบ่ได้เจอกัน
ห้าปี
คุณนะ
อยากจะมาว่าง วันจะหาฉันอยู่ เออจะว่างบ่ มึงได้ว่างก็สิรักเมียไปหาเจ้าเด้อนางว่าเอออยู่คนเดียว
โอ้เอาความจริงมาเล่า
เออ มันขึ้นยังได้มาโลดนางว่า ถุงก็มีเบิดคันบ่มีก็กอบแกบก็มีนางว่า
อืม
น้องว่าเออ
อืม
ตักไปหาดูก็แท้
เออ
หรือว่าจริงปฏิเสธด้วย
ไปด้วย
อืม
จะไปกินขนม
อืม
ศึกคน
คอยดิบนางสิ เมื่อที่โดนเมียตบ
อืม
โอ้โหสิมา
มันขายดี
คนมา อืมก็
เฮ้ยนั่นกล่องมันกูไหน
ตาตาเมื่อถ่ายอยู่เพื่อน เมื่อถ่ายอยู่เพื่อน
อุ้ยแซ่บจะกินเบอร์เดอร์ฉันสิเอามือ
เอา
เจ๊สีดำนั่น ใส่มะพร้าวนั่นแซ่บ
แซ่บเบิดแล้ว
คือเหมิดว่ามุมนี่อะ ฮะ อืม
มะพร้าวมะพร้าว
ใจปานนั้นบ่เจ๊เลยนี่
งาดำสั่งเอาน้ำพร้าวรู้แล้ว มันน้องน้ำเพี้ยนเขาเห็น
เฮ้ยเอามาให้เองเด้อ
เอามาจะพูดใหญ่นะ
เฮ้ย
ว่าในเฮือนนี่
เฮ้ยเอามาให้เองเลยเด้อ
สองห่าง
ร้อยหนึ่ง
เอามาเอาน้ำเที่ยวอยู่รวมนี่
เออพี่ห่างลุมพี่ เขามาส่ง
นี่มาเฮ้ย
ไหนพี่
ของเอง
อืม
ห้านห้านเบิร์
เฮ้ย
อืม
เอาแต่ใส่นี่ของเองร้อยหนึ่ง
ได้โทรไปบอกเที่ยว บอกเที่ยวเที่ยว
อืม
ร้อยหนึ่ง
ได้แหละโทรบอกเองเด้อเองถึงเปล่าเอง
โอ้ยฉันบอกบริสุทธิ์มา
ก่อนละพันกีบ
เบื่อตอนนี้
เส้นก็ได้
ยังสั่ง
เอาตอนนี้ไหม
มีใช่บ่
ยังยัง
บ่ไปเสียมีใช่บ่
โลดยันผู้ชายหูนั่นอืม
แล้วเที่ยวตรงๆ
อืมก็จะมาตรงมันยันผู้ชายหู
ได้มาอยู่ใน
ท่านผู้ชม
แล้วเที่ยวตรงๆมายันเสียใจ
เตรียมเบิ่งการผสมพันธุ์
ถาม
แล้วก็หมามา
วันนี้มาตามหารักแท้จ้า เจอแล้วจ้า
เจอหลังจากที่บ่ได้เจอกันห้าปี
น้อยอกน้อยใจเนี่ยบ่เนาะ
เมื่อเป็นข้อสาม
อย่างลงมา
แม่ไปน้ำกันละบัน
ดีจ้า อ่ามืดพ้นมาแล้ววันนี้
มาแล้วก็บ่ได้นี้
อืมเหมือนพ้นเลย
อ่า เจ้าก็ผ้าหรือผ้าจ้ะ
เอา เจ๊จะไปย่านดิ
เพราะ
สะคอนนะผ้าสิผ่า
ตกลงเอามาหายผาย
มาเบิดทุกคนเลย
เอามากินนะมาซัว
มามาเปิดเลย
เด็กๆ
โอ้ยเขากินจน
เปิดเปิดเปิด
น้ำน้ำน้ำเลย
น้ำ
เออเออ
แจกน้ำอีกแล้วพี่น้องบ่เจ๊กับเรามื้อนี้
น้ำจ้า น้ำเจ๊เกาเหลาจ้า
จะขวดเนี่ย
สามจ้า
เอามาขายเงินอะไร
เอามาให้
บอกมา
เอามาให้กิน
ไม่กินมาเรียกเลย
โอ้ย มีคนดีฉันบอก
จ้าดี
โอ้ย
อื้อ คืนเด้
น้องยังมีคนดีอยู่โอ้ยสิมาเชิญกันได้น้องนี่บ่ โอ้ยเฮฮีเปียกฮีเมือกอยู่นี่ เฮฮีเปียกฮีจืด
เอาฝากทุกคนจ้า
กูบอกว่ากูบอกว่าลูกสาวนะห่างไว้ว่าจะไปดำหน้าซอยแม่กูบอกกูบ่ส่งเลยแหละ
เอามันไป มันไปซานแหละบ่
อ๋อมันก็หนีเลย
เอา
เห็นภาพบัตตาปัจจัยปานนี้
อืม
นี่เราเราเลยบ่
นั่งอยู่บ่ได้หรอก
อีจอยนี่เขาเล่าแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่เราเราเลยจ้า
งอนผัว งอนผัวเครียดแม่
ลูกสาวก็ต้องมาแยกแยะบริออกเนาะ
เฮ้ย เฮ้ย
แม่จะเอาผัวลูก
การเล่นละครก็คือการเล่นละคร
งอนผัวแต่ว่าจะตบแม่
เอองอนผัวจะตบแม่ พี่น้องเอ้ย ไปแบบบ่หันหลังเลยได้จอยจอยกับบ่หัน
ไปใช้โบเมนไปลักผ่าตีคุณแม่ทางเมื่อ
วิรัตอยู่กลางทางแล้วบ่
ยังบ่มาเลยอะน่ะ
จ้า
สไลด์ได้
โอ้ประหลาดอยู่ห่วยพอดีเลยเนาะเฮ้ย
ที่เป็นพี่เผาหวย
เออพอดีเราจะไปส่งอยู่
อืม
ใช่บอกลูกชายบอก
ฮะเออ
ถ่ายไประวังเขาถ่ายได้ เธอละน้ำห้าสองหรอ
แล้วบอกผ้า
เย่มึงถึงเมื่อเลยบอ
ก็เมื่อเลยแล้ว
เอาเมื่อแล้วมึงเอาออกมาเลยเด้อ
เออ
เขาจะเต็มห้อง
เออ
ไม่ถ่ายเก็บแล้วน้องถามหา
อืมอืม
ไอ้ยังถามหามาแหละ ว่ากูไปหาอยู่ยัง
เจ้าจอยของห้องน้ำหมอแกเถื่อเจ้าเขาไปหายอยู่ห้องน้ำบ่จ๊ะ
เวลาวันคุยแล้วคุยเลย
เอียมันออกมาจากบ้านที่ว่าน้ำบัดอันเดียวก็
ไถหน้าดำมากล้า
แม่ไม่ได้นะไม่เคย
อะไร
มาสิยาย
เย็นเย็นเย็นยายเนี่ยเซอ
อืม
เอาเย็นเย็นเซอเฮ้ย
มันเย็นนะกินได้
อ่า
น้ำส้ม
มันก็ได้ว่าจะกินอุ่นๆ
น้ำส้ม น้ำส้มนะบ่มีเด้อเฮ้ย
อุ่นยืดๆบ่
อืม
ลาบอกเนาะ ใจหลายๆเด้อเอาน้ำเอาขนมมาส่ง
จ้า
สิเย็นกินเอง
โอ้ยนะ
มามาสิพ่อ
อ่ามาเอาไปป้อน
มันคนมาอย่างนี้
เอาน้ำสไปนะฮะเจ๊
เดี๋ยวสิไปเอาเดี๋ยวสิไปเอากล้องมาก่อนเด้อ
ไปแล้ว
สี่กันโลด อืมสี่ลงกล้องคอยหาบ่ได้ย่าน
ปวด
อีหนาวมึง อีหลี พี่น้องเอ้ย ถ้าสิให้โปรเจกต์เอาเราสี่กันกับเจอัมราลงช่องเฮา
แกมาล่าน่ะก็คือสิโบเมื่อแล้วเนาะ
บอกว่าคนเบิ่งนี่โอ้ยเนาะ
ลูกกำลังออกมาแต่ห้องน้ำเฮ้ยผู้ผู้ผู้ ไปแม่กัดนินมินี่เอ้ย
นี่จ้าน้ำไม่แฟนกินจ้า ผงโทรศัพท์หอยของ
หั วนางเอ้ย อายบ่ป่าไล่น้องกลางให้แก้มหมูหมาเลยน้องกินก่อน
ตะกี้เนี่ยก่อนกดกล้องพิษพี่น้องขออภัยแล้วว่าจะกดถ่ายรูปไปกดหันหน้ามา
เอาอีกว่า
อืม
ลายแตก ไล่แต่โคโค
ให้พามัน อืมฝนก็มาไหลพี่น้อง โอ้ลูกสาวฮะก็ออกมาพอ อย่างมากุ๊กขาวๆ ฮะเมยมึงนั่นเราท้ายดีเด้อ โอ้ลูกชายข่อย
ได้พัน
จะไปทายหน้าดำให้บาบอเอ็นเคยหลาบาทเนี่ยเออ
ได้พันดีแล้ว
ใช่ลูกผู้ชายพันธุ์ดีนะดีแท็กนะ อืม
อ้าวนั่งอยู่ได้พันดีอันนี้
มันเกิดนะ แม่นบ่
มันเป็นไผ่ของแค่พันดีมันวะ
เออ <laughs> ลูกบักเมามึงเลย <laughs>
มามาเออลูกได้พันดีเลย
อืมโอ้ กุลบาวกันนะ
เอฟซีมาเลยจิ
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยถือกระตาถือเฮ้ยถือกระตาถืออันนั้นเมื่อ ใจ ใจ
อายากตาเปีย
อีใจ
บอกแล้วว่าให้มันตกแย่งโลก
มึงดูเฮ้ยห้องบ่หันมาห้องดังๆกะ
ง่าย
อืมหายเลย
นางกำลังว่าหากันดีกัน
อืมนางกำลังว่าหาก็ดีกัน
หากันว่าจบ
พี่น้อง
เย่ เย่ อันเด้ผู้นันเด้สาลืมแล้ว
ในใจอยากได้ทั้งสอง
ไปเที่ยงทางใช่ไหม
โอ้โย ว่าบ้าถูกต้อง แต่น้องก็คิดไปทั่ว หนึ่งหญิงสองกระเทยหากไอ้หลายจนตามืดมัว ไปสิ
เอา
กูสร้างขาเรียนนี่
ว่าทั่ว กะสับลางเธอขึ้นมา เอาจังใดดีสี่กันมองนี่เลยบ่
เอาโลด
สวัสดีพี่น้อง
อืม เอาเลย พี่น้อง ผัวของลูก อันนี้ก็ตอน
แม่ก็อยาก
ตอนแรกกับวันลูกที่เอาผู้นี้
สบายดีป่ะลูก
แม่ผับว่าหมากน้ำลูกปล่อย อันนี้ปกตินะเป็นผัวของลูก แม่ปัดอยากบาทนี้ ลูกก็เลย